ดีมาอะไรเอาบัณฑิตมาอะไรเอาบัณฑิตมา
ใช่หรออยู่ไหนอะ
เกิดแล้ว
เฮ้ย ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยกูโดนยิงอ๋อเอาไหมนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์ แม่งเหี้ยใครยิงกูวะ
มันตายยังวะ
ไม่รู้อ่ะเงียบแล้ว
มันตายไปตัวนึงนะ
แล้วมันตายเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
อีกตัวนึงกูยิงมันอยู่อ่ะมันหายไปไหนวะตายแล้ว
เฮ้ยคุณไอ้กูหลุดยังวะ
เมื่อกี้การแหลกเลยกูการแหลกเลย MG ฟอเรสเพียบเลยว่ะ
มียาเปล่าไอ้เหี้ย
หนึ่งคนมีคนเกิดหนึ่งคนจุดเกิดจุดเกิดมีคน
เดี๋ยวกูจัดการเองกูจัดการเอง
ไอ้เหี้ย
จุดเกิดไหนวะ
ขอไอ้เหี้ยมาเกิด
นั่นไงนั่นไง
อ๋อเห็นละ
มันไม่
ไอ้ขอ ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน ตายแล้วไอ้สัตว์ มียาวไอ้เนี่ย
พี่แดนเล่นกี่โมงพี่
ว่าอะไรเอาบัณฑิตจะมาอีกปะไว้
เดี๋ยวดูก่อน ใครกล้าอ๋อ Life of Bandit ดีครับดูไว้ครับ Life of Bandit ยูเฟลี่
เฮ้ยมันจะเอาของในกล่อง
หาพ่อเหรอ จะเก็บปืน พ่อจะไปไหนสัตว์เหี้ยชั่วไอ้ชั่วไอ้สัตว์ ชั่วคิดชั่วคิดชั่ว
ว่าเป็น
ชั่วสัตว์ไอ้เลว
เฮ้ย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 คนเขาเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูจะแม่
ไม่มีคนเกิดมีคนเกิดมีคนเกิด
เฮ้ยมีคนเกิดหนีหนีเร็วโอ้ย ใช่เหรอ ใช่เหรอ
โอ้ my god
มันวิ่งมาแล้ว
วิ่งตามใครวะ เร็วบอกกูหน่อย
โอ้ยช่วยด้วย หน้ามืดว่ะ
มันยิงแล้วมันยิงแล้ว
เฮ้ยกูโดนแล้วนะนึงโดนแล้วนึง
ล่วงล่วง
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
จับหน้ามืดอ่ะ
มายาที่กูหยุดอยู่งั้นแหละอยู่งั้นแหละ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่งั้นแหละ
มองไม่เห็น
Life of Bandit แม่งโหดสัตว์อ่ะ ทำไมโหน60 70
ยศรอแมนนี่อยู่ ตรงไอ้นั่นน่ะเขาเรียกลวดหนามข้างหน้าเรานี่ไอ้เหี้ย
จริงอ่ะ จริงอ่ะ
ไม่เห็นมันเลยเนี่ย
ไม่เห็นเลยเหี้ยเดี๋ยวว่ายิงมันดิ
ไปลุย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 
เหี้ยมันอยู่เนี่ย
มา
ยิงมันดิ
กูเสียวว่ะใช่ปะวะนี่ไง
เออ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้ชั่วไอ้ยุฟักยู
โอ้ยสัตว์
เหี้ย เยอะมันเนียนสัตว์อ่ะ
พี่เอาของผมก่อนเปล่า
ไอ้เจอแล้ว
แม่งผมอุตส่าห์ชาร์จจนจ่อฆ่าได้นะ มาถึงโดนใครกัดกูหลายตัวใครได้ลอสดา
เออ
เห็นยังเห็นยัง
ที่หลังเรามายึดตรงนี้ดีกว่า
เออเห็นละ you friendly my friend
มาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
อุ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ไงเนี่ยใช่ปะวะเฮ้ยจริงๆด้วยคน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ใกล้ๆเลยเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ยมึงไม่ยิงมันวะเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
มองไม่เห็นมันเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย
อ๋อเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เห็นแล้ว
นั่นน่ะ
ตบมึงก็ตาย
ตายแล้ว
อันนี้มันดิอยู่หลังต้นไม้
เดี๋ยว
มีคนแย่งกันแล้วนะ
เฮ้ยยังเกิดอีกยังเกิดอีกยังมีคนเกิดอีก
ใครมายิงผมเนี่ย
ไอ้ฟ้า
หลุดเลย
มันหลุดบ่อยจังเนาะ
เกือบตายนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เมื่อกี้เนี้ย
ดูด้านหลังให้ผมด้วยดิ
เฮ้ยมีคนเกิดพี่มีคน
เห็นแล้วเห็นแล้ว4-5 ตัวเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยกูเข้าไปกูจะตายไหมเนี่ย
เฮ้ยมีคนเกิดไอ้เหี้ยลืม
วิ่งเฮ้ยมีคนเกิดมีคนมาเกิดเอ้ยใครยิงผม
เฮ้ยแล้วกูเข้าไปกูจะตายไหมเนี่ย
ไม่ตายไม่ตาย
ผมวะเนี่ยปานเน็ต01นี่ใครวะเนี่ย
ตลาดตลาด
ตลาดเหี้ยตลาด
เก็บนะ
เฮ้ยลูกจะหมดแล้ว ยิงตรงไหนแล้วเนี่ย
โคตรเดือดอ่ะ
มึงวนโคตรมันอ่ะเฮ้ยมาช่วยกูหน่อยเกิดแล้วแล้ว
กาสามนัดเองนะ
รอบเนี่ยเอส
รอดรอดรอด
นี่ผมเก็บเลยวิชั่นผมนะวิชั่นผมตก ระวังแล้วกัน
ใครเนม่ายืนเก็บของอยู่ไม่ดูเลยเนม่ามึงตายแน่มึง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเจอคนไอ้สัตว์เอ้ยวิ่งแล้วกูไอ้เหี้ยโอ้
เฮ้ยมีคนอยู่หน้าบาริเคดเราเนี่ย
เออเห็นแล้วเนี่ย
พี่ยังมีคนยัง
ไม่มีเลชั่นผมมองไม่เห็นนะดิ
ตายตายตาย
บ่ายโมงอ่ะ13 นาฬิกา
โดนเตะ
ยิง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 
เดี๋ยวกูยิงเองเดี๋ยวกูยิงเอง ตายแล้ว-10
น่าตรงด้านซ้ายนั่นน่ะ ต้นไม้วิ่งเข้าแล้วมันจะวิ่งมาเรียบเขาแล้วนะ
ยิงตรงไหนกันเนี่ย
มีปืน
ยังไงยังไงนะ โอ้ยแม่มึงเจ็ดทำงานดีมาก
ข้างหลังตู้เซฟแบ๊
วิ่งวิ่งมาวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งวิ่งมาวิ่งมาจะคุ้มกันคุ้มกันให้เพื่อน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอ๋อเห็นแล้ว
เนี่ยมันยืนขึ้นแล้วเนี่ยมันยืนขึ้นแล้วเนี่ยยิงนี่
เดี่ยงเดี่ยง
อุ้ยเหี้ยตัวบิดเลยสัตว์
ผมรู้อีกแล้วเนี่ย
กูยิงหวัดเย็นเลยไหมกูยิงหวัดเย็นเลยไหมเดี๋ยวมันตายไอ้เหี้ย ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูคุ้มกันให้เดี๋ยวกูคุ้มกันให้รอมันยิงมึงปุ๊บกูยิงสวนเลย มาเดสัตว์ยิงเพื่อนกูเดไอ้เหี้ย
ไอสัตว์มาเด็กกูเล็งเหมือนกันเอาเด็
เอาเดมึงยิงเพื่อนกูเด ตาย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 วู้กูฆ่ามันเว้ย
เพื่อนเราก็ตายสัตว์ เหี้ยอะไรเงี้ยเนี่ย
รอไอ้สัตว์
เข้ามาทำไมเนี่ยสองรอบตายจุดเกิดสองรอบเลย
ไอสัตว์กูไม่มีเกิดกูวิ่งหนีด้วยเหี้ยไม่เอา
เฮ้ยมันเดินแล้วไอตัวทองมันเดินแล้ว
มันเก็บปืนไปเฮ้ยสองคน
เฮ้ยสองคน
เฮ้ยเข้าต้นไม้แล้วเว้ย
วิ่งไปแล้ว
รอกูรออยู่รอมันหายตัวทองก่อน ไอยูเดดไอยูเดดไอคิวอยู่ไอเซนอยู่
ไม่หมอบเนียนยังวะ
ตายตาย
ไอ้เหี้ยล่วง
คนนึงคนนึง
อยู่ไหนอยู่ไหน
หมอบโคตรเนียนน่ะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้วเยอะ
เนียน
เฮ้ยมีคนวิ่งมาอีกสองคนทำต้นไม้ไกลๆนะกูเด็ดยิงนี่
อยู่ไหนวะ
มีสองคนมีสองคนมึงยิงตรงนี้ก่อนมึงยิงตรงเหี้ยนี่ก่อน ยิงเด้
เห็นมัน
มันเอามาตายอยู่ว่า
มันเอามันตายอยู่
เอามาตาย
มันมีปืนตายแล้ว
yes
ดูจอนด้วยดูจอนด้วยดูจอนด้วยคนนึงเดี๋ยวจอนมันมายิงเรา
เออดูจอนไปดิ
ฮะไอ้จอ
ตาย
อีกคนหนึ่งหลังต้นไม้มีอีกคนหนึ่งหลังต้นไม้
มีเห็นอยู่
ระวังที่จอน
ชักถอยมาเลย
จะวิ่งมาฆ่ากูไหมเนี่ย
วิ่งหนีวิ่งมาหากูนี่เร็วๆมันมีปืนสั้น
เบื่อที่หายเฮียเข้ามาแล้วหลุด
ก็ตายเฮีย
เออพอเข้ามาใหม่ก็ตายโคตรเบื่อเลย
ผมจบผมตายตอนนี้ผมไปนอนนะพี่
โอเค
ไปแล้วครับฝันดีทุกคน
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่บ๊ายบาย
แล้วเห็นแล้วคนวิ่งเข้าไปในหญ้าแล้ว จอนเต็ม ข้างหน้าอีกแล้ว
โอ้ยอยู่ตรงซอกมันอยู่มีคนอยู่ตรงซอกด้วยที่รักระวังมีคนอยู่ตรงซอกด้านหน้าซอกขวามือ
เนี่ย
เออกูวิ่งบัวไอ้เหี้ย
อ้ายช่วยด้วยมันมาแล้ว
มึงออกมา
ไอ้สัสหน่อยกูจะเข้า
เออกูไปอยู่กูวิ่งอยู่
ที่รัก
วิ่งไปถึงไหนวะ
โอ้
ตายแล้ว
ตายยัง
เฮ้ยยิงตายแล้วจมนั้นละ
ตายตายตายกูยิงตายแล้ว
ทำไมเขายิง
คนนึงพี่เจอคนนึงพี่วิ่งตามหลังมันอยู่
เฮ้ยมีคนเกิดตรงนี้
ตรงไหนเฮ้ยมันไอ้นั่นหนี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 อย่ายิงอย่าไปยิง
เฮ้ยหนีหนี
หนีหนี
ถอย
ถอย
เดี๋ยวเหรอแบงค์หนีแล้ว
แหนสตินไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้
เร็วหนีเร็วหนี
อะไรเนี่ย
โอ้ my god อ๋อ don't kill me
มันตะโกนอะไรวะ
กูตะโกนหนีเฮ้ยมันไล่ยิง
ตายเลย
ตายตายเหี้ยยิงไม่โดนเลย
หมดว่ะ
รับนำเลย
เชี่ยไม่ตายว่ะไอสัตว์โดนดอง
ไม่ใช่มือทนายไม่ใช่มือทนาย
จริงๆนะเว้ยถ้าจะเล่นแบบว่าไม่ให้เปลือง
เฮ้ย
ตายตาย
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
เฮ้ยยิงมันดิยิงมันดิยิงมันดิตายปะ
ตายแล้วตายแล้ว
ซอมบี้ไล่ไล่บริเขตมาอีกแล้วให้มาซะมาซะ
มาแล้วเห็นไหม
เออรอมันหายตัวนั่นก่อน
มันมีคนหนึ่งอยู่ข้างหลังหินอะ
หลังที่ไหน
เนี่ยหลังเขาตรงเนี้ยมันเห็นโผล่มันโผล่อยู่เมื่อกี้
โอเคโอเค
มันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่เห็นนะ
รอยิงกูยิงอยู่รออะไรยิงอยู่
พี่ผมแล้ว
ยังไม่โดนโดนตายแล้ว
โอ้ยเหี้ย